วัดหนามแดงตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหนามแดง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ จากประวัติเล่าขานต่อกันมาว่าเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วมีต้นไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่มากมาย ต้นไม้ชนิดนี้มีลักษณะเด่นที่ต่างไปจากต้นไม้มีหนามชนิดอื่นๆ ตรงที่เมื่อหนามยังอ่อนอยู่มีสีแดงมากหนามแหลมคม ชาวบ้านเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าต้นหนามแดง และต่อมามีผู้บริจาคที่ดินบริเวณแห่งนี้ให้สร้างวัดและตั้งชื่อว่าวัดหนามแดง ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชปางสุโขทัยให้นมัสการ และชมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานรวม สามสิบเก้า ภาพมีความวิจิตรสวยงามด้วยฝีมือช่างที่จำลองรูปแบบการวาดมาจากจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเป็นการวาดภาพด้วยพู่กันโดยใช้สีน้ำอะคริลิก ปัจจุบันมีพระครูพิพิธสารกิจวิมลเจ้าคณะตำบลนครเนื่องเขตเป็นเจ้าอาวาสและท่านได้เป็นผู้ริเริ่มให้ตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นวัดหนามแดงขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางวัฒนธรรมโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแดงพร้อมด้วยคณะกรรมการสภาตำบลตลอดจนผู้นำท้องถิ่นจึงได้ไปของงบประมาณสนับสนุนมาจากทางจังหวัดจำนวนหนึ่งล้านบาทตามโครงการอยู่ดีมีสุขของรัฐบาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และขอเพิ่มเติมอีกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน ห้าแสน บาทในการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์จนสำเร็จมาได้ในวันนี้ นายสมพงษ์บุญศรีสุขรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแดงกล่าวว่าการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นวัดหนามแดงขึ้นในครั้งนี้เพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยเก่าแก่ของคนโบราณเช่นเรือโบราณชนิดต่างๆที่เคยใช้สัญจรกันในลุ่มน้ำโดยเฉพาะเรือบิณฑบาตลำเล็กขนาดพอที่จะวางบาตรพระสมัยก่อนพระภิกษุท่านจะใช้เรือลำนี้เป็นพาหนะในการออกบิณฑบาตยามเช้าลำเรือนั้นเล็กแคบมากจนน่าฉงนว่าเรือลำนี้จะลอยและเป็นพาหนะในน้ำได้อย่างไรรวมไปถึงเกวียนโบราณชนิดต่างๆที่เคยใช้ในการขนส่งทางการเกษตรในสมัยอดีตตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำไปจนถึงเครื่องมือประกอบอาชีพถักทอเพื่อไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ศึกษาและใช้ประโยชน์หาความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ วัดหนามแดงเป็นศาสนสถานที่ชุมชนตำบลหนามแดงและชุมชนใกล้เคียงใช้ประกอบศาสนกิจทางพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆและจัดงานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนและยังเป็นที่ตั้งของโครงการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลหนามแดงและยังเป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นตำบลหนามแดงเป็นศาสนสถานที่เข้าร่วมโครงการลานบุญลานปัญญาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นวัดต้นแบบในการเก็บรวบรวมสิ่งของสำคัญทางประวัติศาสตร์ให้กับชนรุ่นหลังได้เรียนรู้สืบไป